ทุกคนมาลองกินครั้งแรกส้มตำใส่น้ำยาขนมจีนสิแซ่บสิเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองเบิ่ง
อ่า โอ้เป็นตากินตัวละดาวตำยายเรื่องเด้อเมืองสกลใครผ่านมาสกลนะลองมาชิมได้นะ
อุ้ยน้ำลายแตก
<laughs> โอ้นี่ครับ
ตำมาโดนและบ่จ้ะยายเรื่อง
<laughs>
เจ้ายังบ่เกิด
ตำตั้งแต่เจ้ายังมาเกิดของแท้เลยดิ
เออของแท้แล้วนี่
โอ้ย
ตำนี่จักบาทค่ะยาย
หกสิบ
หกสิบบาท
หกสิบเดี๋ยวซิมเบิงสิแสบซ้ำใดยายจักปีละนี่
นี่
แปดสิบ
ป้าดนี่ครับ
อู้ แปดสิบปีแล้ว
คุณยายอายุแปดสิบปีแล้วนะครับตำมาตั้งแต่สมัยแบบดาวยังไม่เกิด
บอกเลยร้านนี้บ่ธรรมดา
<laughs> อ่านี่ครับคุณยายยังตำเองทุกครกเลยร้านส้มตำยายเรืองเมืองสกลนครนะครับใครเคยมากินบอกหนึ่งมาหน่อยแกงบักหอย
ถ้วยนี้จักบาทค่ะนะ
สี่สิบสี่สิบบาท
อู้เด็กบักหลายหนึ่งสี่สิบบาท
นี่ครับแกงหน่อไม้ผู้ใดมากินแน่ผู้ใดอยู่สกลมากินแกงหน่อไม้แบบนี้แน่บอกหนึ่งมาแน่
ทุกคนเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะส้มตำใส่น้ำยาขนมจีน
เขาก็ไม่ค่อยเห็นเลย
โอ้มีหมองไหนเห็ดแบบนี้บ่คอมเมนต์เนี่ยครั้งแรกนี่มันสิเข้ากันว่ามันสิเป็นยังไงเนี่ยข้างหน้าคือน้ำยาขนมจีนนะคะทุกคน
อันนี้ตำสั่วแมันวะ
ตำซั่ว
เฮ็ดให้ผู้ใดหิวต้องขออภัยหลายๆเด้อ
สวัสดีค่ะอุ๊ย
<laughs> โอ้นี่เหรอยายเรืองเหรอ
นี่บอกยายเรื่อง
เออตัวจริงแล้ว
โอ้มาพอโต๊ะแท้แล้ววันนี้
โต๊ะจริงเลยบอก ตำเองเลยบัดเทื่อนี้
นี่นะครับร้านส้มตำยายเรือง
ตำเองอยู่แต่ใด
ซอยห้า
บ่ตำหยังแสบๆแนะนำเนี่ย
มันมีอีหยังแน่โอ้นี่มีข้าวปุ้นน้ำ
อุ้ย มีข้าวปุ้นน้ำบ่นี่อันนี้แกงบักหอยเฮ้ยแกงหน่อไม้
บักหอย แกงเห็ด แม่นปะเห็ดเห็ดหรือหน่อไม้เอาหน่อไม้โอ้นี่ครับร้านส้มตำยายเรืองเมืองสกลนครนะครับใครเคยมากินบอกหนึ่งมาหน่อยเอาตำยังดาว
แกงหน่อไม้ ตำหยังที่เพิ่นใส่ข้าวปุ้นน่ะนะคะ
ตำตัว
ตำซั่ว
เออตำซั่ว
เอาจากตำเธอ
เอาตำซั่วตำหนึ่ง
เอาแค่หมูปะ
บอเฮาอยากกินอันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แล้วก็หอยนี่ทุกคนมาดู
เผ็ดบ่เผ็ด
เอาพริกห้าเม็ด
โอ้นี่ครับ
ตำมาโดนและบ่จ้ะยายเรื่อง
<laughs>
จักปีเหรอยายเรื่องนี่
เจ้ายังบ่เกิด
ตามตั้งแต่เจ้ายังมาเกิดของแท้เลยดิ
เออของแท้แล้วนี่
โอ้ยข่อยนำมาจากอันนี้เลยเด้ใน TikTok เลยเด้นี่
เบิ่งคลิปมากก็เลยมากิน
เออ
มาแต่ไส
มาแต่ศรีสะเกษเลยยาย
มาแต่ศรีสะเกษมากินส้มตำยายนี่ล่ะ
แมน
<laughs> ยายจักปีละนี่
นี่
แปดสิบ
ป้าดนี่ครับ
อู้ แปดสิบปีแล้ว
คุณยายอายุแปดสิบปีแล้วนะครับตามมาตั้งแต่สมัยแบบดาวยังไม่เกิด
บอกเลยร้านนี้บ่ธรรมดา
<laughs> อ่า
เป็นส้มตำที่แบบบ่คือไผ
มาหอดสกลนี่จมอยากกินแต่เอียงก่อนอยากมาอยากในเรื่อง
ส้มตำยายเรื่อง
คุณยายเขาจะเด่นเรื่อง
แซ่บกวน
ส้มตำโอ้แซ่บสุอันเลย
แซ่บสุอัน
บ่เชื่อก็เอาไปชิมเบิ่ง
นี่ครับ นี่แหละมาซิมเลยนี่ยาย <laughs> นี่ครับคุณยายยังตำเองทุกครกเลยเอาแค่หมูวะ
อ้าวแกงเห็ดขายจังใดคะนี่เอ้ย
บ่มีแกงเห็ด
โอ้ยแกงหน่อไม้
โอ้ยแกงหน่อไม้
โอ้ย
ถ้วยละสี่สิบ
ถ้วยละสี่สิบบาทนี่นะครับที่ดาวสั่งไปอันนี้เป็น
ตำซั่วเราบ่ธรรมดาเด้ค่ะเบิ่งเราสิใส่หยังให้เบิ่งตำของเราบ่ธรรมดาแปดสิบปียังตำบักหุ่งแข็งแรงมากเลย
<laughs>
นี่ลงมาดูเฮาสิเอาอันนี้แหละ
แกงเห็ด
แกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้เอ้ย
หอมแห้ง
เห็นเห็ดหน่อยนึงเอาไว้
หอมแห้ง
แกงหน่อไม้แกงบักหอยนี่อย่างดาวมึง
อันนี้แกงหอยเขาบอกว่ามาร้านนี้ต้องมากินตัวนี้อุ้ยหิวข้าวเลยอะ
ผู้ใดมากินบวกหนึ่งมาแน่
ตำนี่จักบาทค่ะยาย
หกสิบ
หกสิบบาท
หกสิบเดี๋ยวซิมเบิงสิแสบซ้ำใดบ่แพง
บ่แพงดอก
ได้บักหลายหนึ่ง
คันแพงเราบ่ได้ซื้อได้
<laughs>
<laughs> โอ้ยน้ำลายแตก <laughs>
ใส่น้ำข้าวปุ้นบ่หรือบ่ใส่
ใส่บ่
ใส่ใส่
อ่าอ๋อนี่สูตรของย่ายเหรอที่ใส่น้ำข้าวปุ้นบ่
แมนทุกคนมาลองกินครั้งแรกส้มตำใส่น้ำยาขนมจีน
อ่า
สิแสบสิเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองเบิงนี่
โอ้เป็นตะกินตัวละดาวนี่นะครับตำยายเรื่องเด้อเมืองสกลใครผ่านมาสกลนะลองมาชิมได้นะเราก็ตามมาจากรีวิวเขาเหมือนกัน
ติ๊กต็อก เบิ่งคลิปเราเป็นตะกินให้กันเลยมาอุ้ยน้ำลายแตก
อ่า <laughs>
เอาไปนะ
อ่านี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะตำคุณยาย
ไปนั่ง ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนคือส้มตำใส่น้ำยาขนมจีน
นี่นะครับเขาจะใส่ขนมจีนด้วยได้ใส่น้ำยาขนมจีนโอ้
นี่เราตำ
นี่
เอาแกง
ซั่ว
โอ
หอยนึ่งแกงหน่อไม้นึ่ง
้ แกงบักหอยนี่
ถ้วยนี้จักบาทค่ะนะ
สี่สิบสี่สิบบาท
โอ้เด็กบักหลายหนึ่งสี่สิบบาท
นี่ครับแกงหน่อไม้ผู้ใดมักกินแน่ผู้ใดอยู่สกลมักกินแกงหน่อไม้แบบนี้แน่บอกหนึ่งมาแน่
ทุกคนเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะส้มตำใส่น้ำยาขนมจีน
เขาก็บ่ค่อยเห็นเลย
โอ้มีหมองไหนเห็ดแบบนี้บ่คอมเมนต์เนี่ย
อยู่บ้านเขาบ่ค่อยเห็นเนาะบ่มีเลยล่ะ
บ่มีเลยล่ะ
เออ
ครั้งแรกนี่มันสิเข้ากันบ่มันสิเป็นจังได
เลยตามมาถึงสกลเลยเห็นในคลิปแล้วแบบน่ากินมาก
อุ้ย เนี่ยข้างหน้าคือน้ำยาขนมจีนนะคะทุกคน
อันนี้ตำสั่วแมันวะ
ตำซั่ว
เฮ็ดให้ผู้ใดหิวต้องขออภัยหลายๆเด้อ
ไม่ใส่เส้นดองแดงแล้วนี่อืม
มาร้านนี้คือจะเด่นเรื่องส้มตำคุณยายเขาจะส้มตำ
อืมเฮ้ยมันคือเข้ากันมันแซ่บนัวแห้งก็อืมเปิดโลกมากเลยเมนูแปลกแต่อร่อย
ยังไง บ่ค่อยเห็นเนาะ
อืม
จริงๆมันอาจจะปกติของที่นี่แหละแต่เราอยู่บ้านเฮาบ่มีไง
แม่นบ่ แม่นบ่เคยกินไหมครั้งแรกเลย
ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยอันนี้อยู่จังหวัดไหนมีบ้าง
ใช่
อยู่จังหวัดไหนมีบ้างคอมเมนต์หน่อย
ส้มตำใส่น้ำยาขนมจีนจังหวัดไหนมีแบบนี้บ้างคอมเมนต์มา
คอมเมนต์หน่อยหรือผู้ใดเป็นคนสกลเบิ่งอยู่กดบวกหนึ่งมาให้เด้อถึงใจวะ
อืมแซ่บเด้อสมสมมาเป็นร้านตำนานอีหลี
คือ ร้านยายเรืองเนี่ยเขาจะไม่มีข้าวนะ
อืม
เขาจะมีแค่ส้มตำแล้วก็มีอันนี้แต่สามารถไปซื้อด้านหน้าได้ด้านหน้าเขาจะมีร้านข้าวอยู่เดี๋ยวผมต้องไปซื้อ
ส้มตำ ต้องมาลองนะใครมาเที่ยวสกลน่ะต้องมาลองเด้ดูสิ
นี่เอามาแต่สีเกตเขายังได้มาล่องไกลเขาพี่เลย
แมนต้องราดแบบนี้มันสิได้ข้นๆมันสิได้เข้าเนื้อ
อ๋อนี่
มันสิได้เข้าถึงแบบรสชาติที่แท้ทรู
สายตำบักหุ่งต้องมักแน่นอนเลยนี่
อืมได้เข้ากันไหม
นี่นะครับทุกคนด้านหน้าซอยห้าก็จะมีร้านขายปิ้งไก่ข้าวเหนียวส่วนร้านเรื่องเขาไม่มีข้าวนะเราต้องมาซื้อด้านหน้าเอา เอาสองห่อเลยครับครับซื้อไปกินกับส้มตำได้นะที่ร้านยายเรืองเราได้ข้าวเหนียวแล้วก็ห่อหมกฮวกแล้วก็แหนมมากินเป็นกับข้าวนะเดี๋ยวไปกินข้าวกันตรงนี้นี่ร้านยายเรืองอยู่ตรงนี้เลยได้ของมาแล้ว
เราอยากลองจุบหอย
นี่หอยจูบตัวใหญ่เนาะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะเป็นตาดูนแห้ง
นี่ครับวันนี้เป็น
มักมักดูนหอย
แกงหอย
แกงหอย
หืม ตัวใหญ่ปะ
อืม
แกงคือบ้านเขาปะ ขายบ่บ่คือบ่
อันนี้มันสิข้นกว่า
อืม
บ้านเฮาสิผัดเลยเธอ
อ๋อ
บ้านเฮาสิผัดแบบผัดแห้ง อันนี้เพิ่นแกง
นี่ครับตัวใหญ่มากเลยนะแม่นหอยมาจากหนองหานบ่นี่บ่แม่นหอยหนองหานบ่คนสกล เบิ่งอยู่คอมเมนต์เนี่ย
มาอยากลองนี่
อันนี้
เมนูของโปรดเลยเมนูที่ดาวมักกินแห้ง
ดาวทำเองด้วยนะที่บ้าน
เออแต่บ่ได้คือนี่
<laughs>
มีผู้ใดมากินแกงหน่อไม้คือกันบ่ คอมเมนต์มาเนี่ย
เคยเคยไปกินแสบสุดอยู่อยู่อหยังเกาะอยู่ลาว
อืมสวรรณเขต
เออสวรรณเขตสวรรณเขต
แม่นเดี๋ยวมาลองกินมึงตัวนี้สิแซ่บบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้มันสิ
อืม
คือกันปะ
อืม
คล้ายๆเนาะ
ใช่
ถ้าว่าสีกับคล้ายแล้ว
แต่แต่ทางผมมันสิใส่ผักขะแยง
อ๋อ
อืมข้นมาก
นี่ผู้ใด เบิ่งจากทางสปป.ลาวนะ มากินแกงหน่อไม้แบบนี้นะกดบวกหนึ่งมาให้แน่
ผู้ใดเป็นคนสกลสกลนครเบิงอยู่คอมเมนต์มาเนี่ยกดหนึ่งมาเนี่ยค่ะ
อ่า
ร้านนี้ในตำนานอีหลีบ่มีผู้ใดเคยมากินแน่คอมเมนต์มาเนี่ย
เป็นอาหารแบบอีสานบ้านเฮาเลยเดี๋ยวนี้
แมนแกงหน่อไม้ นี่ใส่จังสิ
นี่
อืมแซ่บ
นี่นี่มกฮวกเอา
ได้หมกฮวกมาพร้อม
มกฮวกมาห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
บ่ได้ฝากป้าผัวถือมาฝากเมียบ่
<laughs>
มาเบิ่งหมกฮวกอุ้ยนี่ฮวกภาษาอีสานแปลว่าลูกออดหมกฮวก
อันนี้ซื้อมาจากร้านข้างหน้าซอยนะ
ใช่อุ้ยนี่ทุกคนดู
มกฮวก
ห่อหมกฮวก
คือบ่กินข้าว
นี่เด้ย่ายเลยมาแล้ว
นี่อ่ะ แม่นแซ่บเนาะ
<laughs> แซ่บ
แซ่บจะบ่
แซ่บ
มากกันได้ที่สุด
มักตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ก็แซ่บแกงหอยก็ดูดมัน
หอยนี่มันอยู่ในหนองหานบ่ยาย
บ่
บ่
บ่ได้เอาในหนอง
อ๋อมันอยู่น้ำน้ำน้ำ
ในหนองหานก็มีอยู่ค่ะบ่ได้เอามาใส่
อ๋อ
อ๋อ
หอยเคลื่อนน้ำพุง
อ๋อหอยเขื่อนน้ำพุงอ๋อเป็นหอยเขื่อน
เขามุดน้ำเอาเจ็ดเม็ด
โอ้
ป้าอีหลีบ่
โห
ว้าหอยนี่กว่าสิได้กิน
นี่
เพื่อที่ได้กินค่ะ
ป้า
คุณยายบอกว่าอันนี้หอยนี้เขามุดเขาดำน้ำลงไปเจ็ดเมตร
ป้า
อยู่ในเขื่อนน้ำพุงโอ
เธอสิได้กินบ่แม่นได้กินง่ายๆเด้นี่ดำน้ำบ่เป็นบ่ได้กินได้หอยนี่
้ <laughs>
เอาบ่ฮ้อนบ่นั่งตากแดด
บ่บ่หอดได้
<laughs> เหงื่อแตกแล้วบ่
เก่ง
<laughs> เอา
ฮะ
ลองชิมเบิ่งหอยน้ำเจ็ดเมตร
โอ้ยผู้ใดดำน้ำบ่เป็นบ่ได้กินได้หอยนี่
ข่อยกำลังเห็นตัวละแดดมันไล่ดากข่อยขอขยับก่อนเด้อ <laughs> แต่ยายบ่บอกกันเลยบ่ฮู้เลย
เธอ
อืม
ต้องลองล่ะเธอ
โอ้มันใส่เส้นดองแดงนั่นตัว
แม่น
เข้าเลยเนาะ
ทำไมมันลงโตเนาะใครจะไปคิดว่าน้ำยาขนมจีนกับส้มตำเอามาใส่กันมันจะแซ่บ
อืม เอามาใส่ส้มตำ เข้าด้วยเหรอ
อืม
เฮ้ยเพิ่งเคยกินครั้งแรกถือว่าใช้ได้เลยดีเลย แซ่บเลย
อืมแซ่บ
มันคล้ายๆกินขนมจีนแต่มีความนัวของตำบักหุ่งมาก
เธอลองดูดหอยมักหอยมาเถอะกว่าสิได้กินเนี่ย
เจ็ดเมตร
หอยหอยอยู่ในน้ำลึกเจ็ดเมตรเลยนี่
อืม
แซ่บปะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะมันเป็นหอยในนาเด้หอยในน้ำอย่างนะ
หอยเขื่อน
หอยเขื่อน
ยายบอกหอยมาจากเขื่อน นี่
โอ้ดูสิหน่อไม้ แกงหน่อไม้
ที่เห็นแกงหน่อไม้นี่คือเท่ากับมัก อืม
แกงหน่อไม้เดอะเบส
นี่มัก
ของแซ่บ มูฟออนมาได้เลยกับการจูบหอย
นี่โอ้โห
อืม
นี่ <laughs> เอ้ยมักปากเดี๋ยวเนาะ
อุ้ย
เวลาดูดหอยปากยิ่งแซ่บ
ปากแสบบ่บ่แสบยังไงถ้าลิปฟินเวอร์มา
เฮ้ย ใส่ใส่เบิ้งแน่
เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวถ้าให้เบิงพกติดตัวไปด้วยตลอดค่ะคือลิปฟินเวอร์ขาดบ่ได้เลยขาดความมั่นใจถ้าบ่ได้ทาลิปฟินเวอร์
อ่า
เดี๋ยวเติมให้ดูนะคะก่อนหน้านี้ทาเบอร์ห้ามาเดี๋ยวน้องดาวจะผสมให้ดูอันนี้คือเบอร์สาม
เดี๋ยวทาให้ดูเลยนะอันนี้เบอร์สามแดงอมส้มใช่ไหมที่ทา
นี่เบอร์ อืม สีที่ขายดีที่สุดค่ะทุกคน
เฮ้ยนี่เห็นไหมขับผิวขึ้นเลย
เออทาแล้วขับผิวค่ะจุดเด่นคือแห้งไวสีสวยติดทนกันน้ำทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยจ้ะสาวๆจ้ะ
อ่า นี่นะครับ ไม่สังเกตนะแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม
นี่ แห้งแล้วแห้งไวค่ะทุกคนไม่ได้มีสีเดียวนะมีทั้งหมดเจ็ดสี
อืม นี่
นี่ โทนแดงโทนส้มโทนชมพูมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะทุกคน
นี่ นี่ให้ดูเลย
ทาได้ทุกสีผิวเลยใครกำลังมองหาลิปที่ติดทนกันน้ำทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นขุยลองใช้ลิปฟินเวอร์น้องดาวได้
กันน้ำจริงไหม
เดี๋ยวฉีดให้ดู
เห็นไหม
ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยค่ะทุกคนเห็นไหม
เฮ้ย
บอกเลยใครอยากได้ลิปที่สีสวยติดทนทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยหนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะมีโปรด้วยนะโปรพิเศษสั่งสองแท่งส่งฟรีค่ะทุกคนถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะทุกคน
อ่าเก็บปลายทางได้ อ่า
นี่นะคะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือจิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้ค่ะหรือรอสั่งซื้อที่ไลฟ์สดใน TikTok ได้ค่ะทุกคนช่องทางการสั่งซื้อไม่ได้มีช่องทางเดียวนะมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องทางไหนไปสั่งซื้อได้เลยค่ะทุกคนนี่ใครว่าสวยไหมสีนี้เข้ากับดาวไหมคอมเมนต์มาหน่อยนี่
นี่อ่ะเดี๋ยวดูดหอยให้เบิ่งเลย
เดี๋ยวกินหอยให้เบิงมักดูดได้นี่
นี่
เดี๋ยวดูดให้เบิง
ดูดให้เบิ่งเลย
มากินหอยอยู่ที่สกล
อืมแซ่บบ่
แซ่บเห็นไหมถามว่ามีหลุดไหมมีหลุดบ้างจากประสบการณ์ที่ดาวใช้เองทุกวันดาวเติมลิปประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันและดาวใช้มาสองปีแล้วค่ะทุกคนการเติมลิปนะขึ้นอยู่กับการกินข้าวกินจุกกินจิกด้วย
มันโดนของมันก็มีหลุดบ้าง
ใช่
อ่า
โดนของมันของทอดมันก็มีหลุดบ้างเหมือนสีทาบ้านทุกคน
อ่า
สีทาบ้านอะโดนน้ำทุกวันโดนน้ำฝนทุกวันมันก็มีหลุดลอกบ้างปากเราก็เหมือนกันลิปเราก็เหมือนกันเวลา
ใช่ เราเราจะไม่บอกว่ามันแบบอะไรนะแบบติดทนแบบจนล้างไม่ออกอะไรขนาดนั้น
ใช่อันนี้บอกจากประสบการณ์ที่ดาวใช้เองตลอดสองปีและใช้เองทุกวันจะมีหลุดบ้างน้องดาวเติมลิปประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันค่ะพี่
แต่มันไม่หลุดหมดเนาะ
ใช่แต่มันไม่ได้หลุดหมด
อ่า
มันยังมีเม็ดสีเกาะอยู่ในริมฝีปากเราอยู่ค่ะทุกคน
เห็นไหมยังสวยอยู่
นี่ยังสวยอยู่เห็นไหม
อืม
โอ้
นี่ ดูดหอยเลย <laughs>
สายดูดสายมักดูด
แซ่บเนาะอันนี้อันนี้ก็แซ่บเข้ามาดิ
โอ้แกงหน่อไม้แซ่บ
แกงแกงหน่อไม้
คนแห้ง
คล้ายๆอันนี้เลยอันนี้ก็ไอ้ทางสวรรณเขต
ทั้งเล่า ทั้งเล่า
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ผักขะแยง
ผักขะแยง
อืม โอ้เสียงดูดหอย <laughs> คือที่แซ่บคัก
อืม ดูดดีดังดีแล้ว
<laughs>
ดูเธอ คนแห้งเข้ากันสวยเนาะตำบักหุ่งกับน้ำยาข้าวปุ้น
เขาวะ
อืม
<laughs>
กรอบ
อืมล่าสุดย้ายโต๊ะใหม่แล้ว
หลบแดด
แดดไล่มาย้ายโต๊ะมาก่อน
เป็นเป็นร้านแบบบ้านๆเลยค่ะกินในบ้านเลย
อ่า อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะร้านเปิดทุกมื้อบ่ เปิดจังโมงหดจังโมง
เขาเปิด
สี่โมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
โอ้เปิดสี่โมงเช้าหดสี่โมงแลง
อ๋อ ดีเลยครับประมาณตอนนี้หาโมง
เขามาท่านอยู่เขามาหาโมงเขามาได้กินเดี๋ยวนี้แซ่บสมคำลำลือสมเป็นร้านในตำนานอีหลี
นี่ ใครมาสกลห้ามพลาดเลยนะ
ร้านส้มตำยายเรืองซอยห้า
อ่า
แซ่บค่ะอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวจะกลับแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อยาย
แซ่บค่ะขอบคุณค่ะยายขอให้ยายอายุอายุยืนยาวเด้อยายเด้อเดี๋ยวมารอบหน้าสิมากินไหมเด้อแซ่บหลาย
ขอให้แข็งแรงเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ